โอเคก็สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมปัดปอยเปตอีกอะไรอะไรอะไรเวอร์ชันอ่ะ Sweet Bonanza นะ ก็ในค่าย พี พี เหมือนเดิม เวอร์ชันเกลือจ๋าไม่รู้ว่าวันไหนจะ มาหรือไม่มานะก็แล้วแต่แบบ เออเขาเรียกว่าไงวะ แต้มบุญจริงๆอ่ะอุ๊ย แต่ภาคนี้บอกมีแต่คนบอกว่า เออ Sweet Bonanza มัน อ่า มันโหด ก็ไม่รู้ว่าจะโหดจริงเปล่า
Nice.
โอ้โหตัวคูณเยอะอยู่ ดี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 กูบอกเลย ให้มันได้อย่างนี้สิแบบไม้แรกมีกำไรแบบให้ชื่นใจ เอาจริงตัวคูณเยอะแล้วได้ใช้ตัวแผงนี่เป็นแบบ อะไรที่แบบรู้สึกดี แต่พอแบบ ได้แบบ คอมโบไปเยอะๆแล้วไม่ ได้ใช้คูณสองเงี้ย อยากกระโดดเข่ารอยซะจริงๆ ไปไปไป อืม เธอจะ เฮ้ย เฮ้ย เบาไปห้ารอบ โอ้โหหก ในรอบที่หกไม่เบา เออ ช่วยกันทำมาหากินสิ เนี่ย เอาจริงเสียดายตัวคูณมาก ถ้ามันมีตัวคูณเยอะๆ มันก็อาจจะรู้สึก ดีก็ได้ อุ้ย อ้า คูณยี่สิบ ลูกท้อหมด เนี่ย ตัวคูณเยอะๆ ปกติเลย แต่ขาดทุนไปสองบาทยี่สิบห้าตังค์ อืม ไปต่อ ผมว่าผมซื้อราคานี้ไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็เพน ไม่เทแล้ว เอ่อ บางทีไอ้พวกตัวคูณแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะมาแบบเหมือน ขัดขวางไม่ให้คอมโบของเราแบบดำเนินไปได้นะ ดูดิ เฮ้ย สงสัยได้เพิ่มราคาแล้วแหละ อืม เออครับอู้ ไม้สุดท้าย คอมโบสุดท้ายมาเปล่า โอ้ตัวคูณแม่งเอ้ยคูณสิบ พันห้าก็ เดาๆก็ขาดทุนไปสองพัน สองพันบาท แต่ก็ยังดีเรายังอยู่ในแบบเขาเรียกว่า แดนบวกแห่ง อุ้ยอุ้ย เอ๊ะอันนี้มันคือค่าเงินยังไงวะผมมองไม่ออกนะเนี่ย เดี๋ยวลองเอ้ยลองดูดิเราอาจจะไม่รู้ราคาก็ได้ ใช่ป่ะ เนี่ยแต่เนี่ย ว่าไม่ไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่ไหว โอเคกล้วยได้ต่อ
Nice.
โอ้โห เอ้ยแบบ เขาเรียกว่าไงวะเออคือแบบชงแม่งอย่างดีแล้วอะตอนเนี้ย ลูกท้อ สวยองุ่นและแตงโมเยี่ยม เออสองสี่หกเจ็ด โคตรเซ็งอะตรงเนี้ยเอาจริง เอาละก็ โอ้ย เออตัวแพงมาแล้ว ตัวแพงมาแล้ว ทำไมได้ใช้แบบ ไม่มีตัวคูณแบบที่แบบ อลังการ งานสร้างแบบ ดอกเดียวเสียวทั้งอำเภอเงี้ย สวยลูกท้อต่อแน่นอน กูบอกเลยแล้วก็
Nice.
เฮ้ยก็ได้อยู่โอเค กำไรห้าพันแล้วตอนนี้ ก็ถือว่ายังดีนะ ที่แบบ เขาเรียกว่าไงวะยังดีแบบกำไรอ่ะ กำไรหกพันแล้ว เลิกดีกว่าไหม ผมว่าแม่ง มีกลิ่นสังหรณ์แปลกๆว่ะ ลองดู มา ถ้าแค่นี้เท่าทุนหรือว่ามีกำไรผมก็ เลิกทันทีแต่ถ้าว่าเจ๊งเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกู เจอแบบเขาเรียกว่าการคอมโบที่แบบบ้าคลั่ง เอ้ย เอ้ยอะไรยังไง โอ้ดูดิ เอ้ยกระจุกแต่ตัวแพง ว่า น่าจะโดนว่ะซื้อแบบ โอ้ชิบหายแล้ว ไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์ กว่าแล้วเลิกก็ดีแม่งสังหรณ์ตุตุ มันเป็นรางร้ายชัดๆ ในเมื่อมันกินแล้ว ตอนนี้กูขอกำไรแบบเน้นๆแล้วก็กูจะเพนเลยแหละ แตงโมมาอยู่ไหมองุ่นมาต่อเนื่อง สวยแล้วก็อมยิ้มน้ำเงิน สวยกล้วย
Nice.
เยี่ยม ไอ้หนู โอ้โห หมด แล้วตัวคูณโคตรแบบ น่ารักอะ โอเค แปดพันเจ็ดร้อย ขออย่างนี้อีกสักสองรอบก็ มีกำไรแล้วแหละ แต่ปกติของ Sweet Bonanza นะ เอาจริงๆแบบทุกครั้งที่มันแบบเซนเซชันไปอะ ดูดิชอบแบบ ว่าวเป็นอิโนอีแน่เลยมึงเอ้ย สวยแตงโมได้ แตงโมได้อยู่แล้ว
Nice.
หัวใจแม่งเอ้ย ขาดอันเดียว โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ เอาจริงถ้ามีหัวใจมาช่วยอีกสักลูกนะ บอกเลย กรี๊ด ทั้งอำเภอ เลิกดีไหม โอเค ผมว่าเลิกเลยดีกว่ากำไรนิดนึงก็ยังดี ผมว่า ไปต่อเนื่องนี่แม่งมีหวังชิบหายแน่ๆ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะ แล้วก็เหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ